พี่มดทำอะไรคะเนี่ย
กำลังถ่ายชิวหน้า ZX
เสร็จอะไรคะ
ZX 25R ค่ะ อันนี้จะเป็น CBR 250 RR ดำ Kevlar นะคะ อันนี้จะเป็น PCX 160 ปี 2021 ถึง 2023 นะคะ อันนี้จะเป็น CBR 650 ค่ะ เป็นแบบใส ส่วนอันนี้จะเป็น CBR 150R 2023 ค่ะ อันนี้จะเป็น CBR 650 F 2023 ถึง 2018 ค่ะ อุ้ย
นี่
ไม่
สองพันอะไรนะคะสองพันอะไรขออีกรอบนะ
ผิดนะ 2013 ถึง 2018 ค่ะ
ผิดนิดหน่อยนะคะ แม่ค้ารวนแม่ค้ารวน
นี่นะคะจะเป็นชิวหน้าที่ต้องถ่ายลงนะคะนี่เยอะแยะเลยค่ะ
เห็นรูปสวยๆที่อยู่นี่ฝีมือนี่นะคะ นี่ฝีมือ
ดูใกล้
<laughs>